พี่น้องนางจะเทศนาเนาะ จะแบ่งปันเทศนาเตรียมมาเยอะแต่อาจจะไปไม่เยอะเพราะว่ามันเสียไปมันมันหมดเวลาไปแล้วไม่ใช่เสียเวลา พี่น้องใครชื่นชมยินดีบ้างวันนี้ยกมือขึ้นค่ะ
เอ๊
เย้ เนาะเราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันพระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับการเคลื่อนของพระองค์สำหรับฤดูกาลใหม่พี่น้องพูดสิฤดูกาลใหม่
เอ ฤดูกาลใหม่
ซึ่งเมื่อนางมาอยู่ที่นี่พี่น้องจะต้องเป็นทหารกล้าของพระเยซูร่วมกันกับนางไปเป็นกองทัพกิดิโอนโอเคไหมคะกองทัพเล็กๆแต่เคลื่อนเร็วใช่ไหม
เอ อาเมน
เราจะไปประกาศไม่ใช่แค่ป่าป่าคุมน้อยไม่ใช่แค่บ้านลาดควายนะทุกหมู่บ้านรอบๆนี้เราจะไปโอเคไหมคะ
เม
และทุกคนที่มานั่งจะเกาะจะแกะอยู่นี่นะเป็นตัวแทนของหมู่บ้านไปแล้วเด้อจะบอกให้ อ่าเป็นตัวแทนเป็นบุตรหัวปีว่าเรามาเชื่อพระเจ้าก่อนแล้วพระเจ้าจะใช้เรานั่นแหละเป็นเกลือและแสงสว่างเอาพี่น้องตุ้ยเล่าความฝันเรื่องเกลือสิ
อ๋อ
อืม
ก็คืนนั้นก็ฝันว่า มันมีแม่น้ำใหญ่มากในกลางป่า ซึ่งที่ตรงเป็นแม่น้ำมันก็โล่งนะมันก็จะมีป่าแค่แค่ริมตลิ่ง นะ เราก็ยืนอยู่อยู่ริมตลิ่ง ยืนอยู่ เรียงแถวกันยืนยืนมองไว้อ่าบนที่ที่แม่น้ำในกลางป่าอยู่ๆมันก็มีภูเขาเล็กๆอะโผล่ขึ้นมาก็เหนือน้ำประมาณศอกเนี่ยแหละ แต่เป็นสีขาวล้วนมองไปเป็นเป็นภูเขาสีขาว เราก็สงสัยว่าเอ๊ะอะไรก็เลย พี่นางบอกว่ามันภูเขาสีขาวมันเป็นน้ำแข็งหรือว่าเป็นอะไรใช่ไหมมันจะมาอยู่อ่าในน้ำจืดนะเราก็ว่ายเข้าไปดู ว่ายเข้าไปดูตรงจุดนั้นที่มันอยู่กลางแม่น้ำ พอเราไปดูมันก็เป็นเหมือน อ่าก้อนขาวๆเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะซ้อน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 
ความหมายคือไอ้ที่โผล่มามันไม่ใช่เป็นยอดแหลมๆมันเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมโผล่ขึ้นมา
ใช่ ใช่ อ๋อโผล่ขึ้นมาแต่ว่าขาว
เป็นเป็นก้อนน้ำแข็งใช่ไหม
ใช่มันเหมือนน้ำแข็ง
แต่เป็นสี่เหลี่ยม
แต่เราไปดูไปดูเราก็สงสัยนะว่าอ่ะถ้าเป็นน้ำแข็งนี้มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่นี่มันเป็นเหมือน เม็ดเกลือเม็ดใหญ่ๆใหญ่ๆที่ที่ที่มันล้อมใช่มันเป็นเกล็ดเกลือ
เกล็ดเกลือ เออ
เราก็รู้อ่ะ ทำไมเกลือมันมาอยู่โผล่กลางน้ำจืดกลางแม่น้ำในกลางป่า เราก็สงสัยแต่พอพี่น้ำก็บอกว่าอาจจะเป็นเกลือ <laughs> แสงสว่าง
หมายถึง หมายถึงตอนนั้นในฝันนะพี่บอกว่าเกลือใช่ไหมเกลือ
แม่ใช่พี่นางบอกว่าเกลือ
อืม
พระเจ้าอยากให้เราเป็นเกลืออย่างเงี้ยเกลืออ่าแสงสว่างเกลือเป็นเกลือและแสงสว่างแล้วก็ชื่นชมดีแล้วก็ลอยน้ำกับแบบแต่ละคนก็ต้องแบกก่อน
แบกเกลือกลับมาบอก
ใช่ เอามาไว้บนตลิ่งแล้วฉันจะขนกลับให้มันได้เยอะที่สุดประมาณนี้นะแล้วก็ขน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 ยังไงมันก็ไม่หมดนะพี่นะ
ว้าว
มันก็มันก็ไม่ไม่โบกมันก็ก็อยู่อย่างนั้นแหละทั้งที่เราขนขึ้นตะฟังแบบกองเริ่มอ่ะ ก็นึกอยู่ว่า จะเอาจะเอารถที่ไหนมาขนออกอย่างเงี้ยเพราะมันอยู่มันมีป่าใช่ไหมแต่ตอนนั้นเราไม่ตกกังวลว่าเราจะออกไปไม่ได้ตอนนั้นเราชื่นชมดีว่าเหมือนว่าเราได้เกลือ ในสิ่งที่เราเราอยากได้เราก็ได้เกลืออย่างเงี้ยนะมันก็เลยทำให้เราชื่นชมยินดี มีความสุขที่สุดในในนิมิตฝันเนี่ยก็เลยตื่นขึ้นสงสัย <laughs> ก็เลยเล่าให้พี่นางฟังว่าเกลือหมายว่าอะไร
โอเค นางจะแปลเด้อ อันนี้ถูกผิด
เออ
ก็ไม่รู้แหละแต่ว่าพอฟังน้องตุ้ยพูดน่ะ
อ่า
นางก็นึกถึงพระคัมภีร์ที่พระเจ้าบอกว่า จงเป็นเกลือและแสงสว่างใช่ไหม
ใช่
พระเจ้าบอกคริสเตียนทุกคนว่าจงเป็นเกลือและแสงสว่าง และพระเจ้าบอกว่าถ้าเกลือนั้นมันหมดความเค็มมันก็จะไม่มีประโยชน์
อืม
เกลือในชีวิตของเราคือ ความดีของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราและก็ความดีของพระเจ้าที่พระเจ้าใส่ไว้ในชีวิตเราพระองค์อยากให้เราเอาออกไปให้คนอื่นเห็น
อ่า
ไปสำแดงชีวิตว่าชีวิตที่มีพระเยซูเนี่ยมันดียังไงใช่ไหมนี่คือการเป็นเกลือ
อ่า
อ่าเกลือนี่มีประโยชน์คือมันอร่อยใช่ไหมมันใส่อาหารแล้วมันอร่อยใช่ไหม
อ่า
อ่า มันปรุงรสแล้วมันอร่อยถ้าเราทำกับข้าวแล้วไม่มีเกลือไม่มีปลาร้าปลาร้าก็ทำมาจากเกลือใช่ไหมมันก็จะไม่อร่อย
อ่า อ่า ใช่
อันนึงก็คือเหมือนให้เราอ่ะเป็นเกลือคือ อยู่ในสังคมอ่ะให้เขาเห็นว่าสังคมคริสเตียนอ่ะมันอร่อย มันมีความสุขความหมายแล้วก็เกลือนี่มันเอาไปรักษา ห้ามของไม่ให้มันเน่าใช่ไหม
เออ
ยังมีปลาได้หลายก็เอาไปเอือบปลาเป็นปลาแดกบ่ให้มันเน่าหรือเอาไป
อืม
เอือบปลาแล้วก็ตากแห้งไว้ไหมวะ
อ่า
เออมันจะได้ไม่เน่าพระเจ้าก็บอกว่าพวกเราเนี่ยเป็นเกลือนะขอให้เราเนี่ยไปรักษา สังคมไว้ไม่ให้มันเน่าไปกว่านี้ เข้าใจไหมคะสังคมเราเนี่ยมันความบาปเต็มเลยคนชั่วร้ายแต่เมื่อพระองค์ส่งเราไปเนี่ยให้เราไปช่วยให้ความบาปหรือสังคมมันไม่เละตุ้มเป๊ะมากไปกว่านี้ให้เราไปเป็นตัวอย่างที่ดีกับเขาไปเอาเรื่องพระเยซูไปให้เขาได้ยินและให้เขามาเชื่อพระเยซูความหมายเป็นแสงสว่างด้วยพระเจ้าบอกว่าให้เราเป็นแสงสว่างเป็นตะเกียงเป็นหลอดไฟ หรือเป็น สปอตไลท์เนาะคือเราเนี่ยไม่มีความสว่างเป็นของตัวเองแต่พระวิญญาณอยู่ในเราอ่ะเป็นความสว่างด้วยเป็นเหมือนตะเกียงไฟตะเกียง แล้วก็ ความสว่างอีกอันนึงคือจะลงมาจากสวรรค์ก็เป็นเหมือนเคยเห็นสปอตไลท์ไหมเหมือน เหมือนไฟฉายไฟฉายจากสวรรค์ส่องลงมาครอบเราไว้ใช่ไหมคะอันนั้นคือการที่เราแบบเวลาเรานมัสการขอไฟลงมาจากสวรรค์ใช่ไหมคะก็เหมือนสปอตไลท์ลงมาเหมือนเราไปอธิษฐานเผื่อคนป่วยทำกลุ่มสามัคคีธรรมเนี่ยเวลาเราอธิษฐานเนี่ยพระเจ้าก็เทพระสิริลงมาจากสวรรค์มาครอบเราไว้อย่างนี้นะคะพี่น้องเพราะฉะนั้น ความฝันนี้ก็คือนางแปลว่า เราทุกคนที่เชื่อวางใจในพระเยซูโดยเฉพาะที่เราไปรับไฟมาใหม่ๆใช่ไหมคะนั่นไฟพระเจ้าเนี่ยก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่หนาแน่นซึ่งมาเป็นน้ำก็ได้เข้าใจไหมคะน้ำมากหลายเห็นไหมในเพลงที่เราร้องมีคำว่าน้ำมากหลาย คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่มาเป็นน้ำแห่งชีวิตแต่ไฟเนี่ยมาแบบร้อนมาเผาสิ่งไม่ดีออกไปใช่ไหมคะ อ่าเผาเชื้อโรคเผาโรคภัยไข้เจ็บเผาผีออกไปแล้วก็เผาเนื้อหนังเราออกไป เป็นการมาเผาออกไปแต่น้ำแห่งชีวิตเนี่ยเป็นการ น้ำที่แบบดื่มคือเอาลงมาแล้วเราก็จะมีผลพระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้งเก้ามีสันติสุขความรักความชื่นชมยินดีอะไรเงี้ยนึกออกปะมีความเมตตากรุณาอะไรเงี้ยนั่นแหละคือน้ำแห่งชีวิตแล้วน้ำกับเกลือมันมันเป็นไปด้วยกันเพราะอะไรรู้ไหมเราจะไม่สามารถเป็นเกลือได้ ถ้าเราไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นภาพที่นางได้ยินน่ะนางก็เลยแปลน้องตุ้ยฟังว่าน้ำแม่น้ำใหญ่มาน้ำมากหลายคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ไหลลงมาจากสวรรค์เยอะๆแล้วจะผลิตเกลือ ในชีวิตของเรา ความดีของพระเจ้าจะถูกสำแดงออกมาในชีวิตของเราเป็นเกลือ อ่าเพราะฉะนั้นมันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่พระเจ้าให้น้องตุ้ยเห็นแล้วก็เอามาบอกเราทุกคนว่าต่อไปนี้คริสตจักรของเราจะเป็นเหมือนในความฝันน้องตุ้ยว่าเราจะเป็นเหมือน น้ำน้ำเราไม่ใช่น้ำเราเองหรอกน้ำจากสวรรค์จะเทลงมาแล้วเราก็จะมีเกลือ ที่แบบก้อนใหญ่แล้วเราก็จะเอาไปเป็น เป็นเขาเรียกว่าไปปรุงรสไปให้ที่เราบอกว่าเราจะออกไปประกาศด้วยกันน่ะก็คือเอาเกลือไปให้เขาเนาะเอาเกลือไปให้เขาเอาปรบมือขอบคุณพระเจ้าค่ะ